สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ ChinInfo นะคะ จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นภารกิจเร่งด่วนแหละ เนื่องจากมีคำถามจากทางบ้านมานะคะ ตอนแรกก็อ่านคำถามแล้วก็มีความฉงนเล็กน้อยว่า มันคืออะไรวะอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราเคยทำคลิปอันนี้ไปแล้ว แต่เข้าใจค่ะในมุมของบางท่านที่เป๊ะมากเลยในการเลี้ยงน้องหรือว่าต้องการอะไรที่คำนวณได้แน่นอน เป๊ะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยจะมาทำภารกิจวันนี้กันกับ หญ้าและอาหาร ถามว่าภารกิจอะไรบอกเลยก็ได้ค่ะ ก็คือมีเพื่อนนะคะ ถามมาว่าสำหรับพี่ลี่เนี่ยหญ้า1กำมือคือกี่กรัมและอาหารเม็ด1ช้อนโต๊ะของชินชิล่าคือกี่กรัมและกี่เม็ด จริงๆแล้วอ่ะยังโชคดีนะ ที่เขาไม่ถามว่าหญ้า1กำมือของพี่อ่ะคือกี่เส้น อันนี้ยากละ แต่ว่าอาหารเม็ดเนี่ยยังพอนับได้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูภารกิจวันนี้กัน ส่วนสิ่งที่ต้องเตรียมก็หญ้าหลักๆ ก็คือจะเป็นหญ้าของ Fairychin แหละก็คือทิโมธีและอัลฟาฟานะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือจะได้ชัวร์แน่นอนว่าใน1กำมือของพี่อะค่ะหญ้ามันอยู่ที่ประมาณกี่กรัม ส่วนอาหารเม็ดเนี่ยก็ให้หลายยี่ห้อหลากหลายเลย มีให้ดูประมาณสัก 4-5 ยี่ห้อเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันเท่าไหร่กันบ้าง กลับมาแล้วค่ะหลังจากไปเตรียมมาเรียบร้อยสำหรับเคาน์เตอร์การ present วันนี้ ซึ่งถามว่าเคาน์เตอร์มาจากไหนเนี่ยแหละกรงแบบในร้านเนี่ยแหละค่ะ <laughs> อันนี้เป็นกรงแอร์ อันนี้เป็นกรงอะคริลิกที่ลูกค้าฝากขายนะคะ วันนี้ไม่นอกเรื่องค่ะ เอาแต่เรื่องอาหารอย่างเดียว เราจะมีอาหารทั้งหมด 4 ยี่ห้อนะคะ ซึ่งขออนุญาตไม่พูดชื่อแบรนด์ แต่ถ้าถามว่าดูออกไหมว่าแบรนด์อะไร พี่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็ดูออกนะคะ โดยอันข้างล่างอันนี้คือ Fairychin นะคะ ส่วนข้างบนตรงนี้คือ Selective ที่พูด 2 ยี่ห้อนี้เพราะว่าเรามีขายค่ะ <laughs> เอามาค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เริ่มอุปกรณ์ก่อนก็จะมีเครื่องชั่ง แล้วก็มีชามอาหารนะคะ โดยเครื่องชั่งเราเนี่ย พี่จะให้เซตชามอาหารเป็น set zero นะคะ จะได้ง่ายสุด แล้วก็หลาย ๆ ท่านอาจจะ adapt เป็นที่ตักแบบสวยงาม เอาเป็นว่าปกติเราใช้ประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มจากยี่ห้อแรกก่อนเลยค่ะ มา อันนี้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะของพี่ต่อ 1 ตัว จะอยู่ที่ประมาณนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ตกประมาณ 15 กรัมสำหรับยี่ห้อแรกนะคะ วางไว้ ต่อไปยี่ห้อที่2ค่ะ Set Zero เหมือนเดิม มา ยี่ห้อที่2อันนี้ก็คือของ Fairychin นะคะนี่น้องเขาก็มีช้อนของเขามาซึ่งช้อนอันนี้นะคะเขาก็จะเห็นเลยว่าเขียนว่า1 tablespoon ก็คือ1ช้อนโต๊ะนะคะจะใช้เป็นช้อนแบบนี้ก็ได้ในการตวงหรือจะใช้เป็นช้อนแบบนี้ก็ได้นะคะพี่ก็ขอใช้ช้อนแบบนี้อ่ะเดี๋ยวตักดีๆก่อน พี่ก็จะเผื่อๆหน่อยเวลาตักอาหารต้องระวังพวกนี้ด้วยนะเนี่ยพวกซองกันชื้นนะคะหลายบ้านเผลอ เอาซองกันชื้นไปใส่ นี่ ถ้าของ Fairychin 1ช้อนโต๊ะจะตกประมาณ25กรัม นะคะ ยี่ห้อที่3ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเราก็เอาชามของเราวางก่อน Set Zero เรียบร้อย ยี่ห้อที่3นะคะพวกนี้ก็คือ แฮปน้องมาตอนที่น้องมาฝากโรงแรมอันนี้ช้อนของเขาพี่ว่ามันน่าจะเล็กไปหน่อย นี่นะคะอันนี้ยี่ห้อที่3นะคะนี่1ช้อนโต๊ะนะคะ ตกประมาณ 10-15 กรัมนี่อันนี้สำหรับยี่ห้อที่3นะคะ Selective ต่อไปยี่ห้อที่4ค่ะ Set Zero ไว้เหมือนเดิม นี่ค่ะเห็นไหมบางท่านเขาก็จะมีช้อนประจำของเขา ยี่ห้อที่4นะคะนี่ค่ะ ประมาณ15กรัมค่ะนี่ นั่นหมายความว่าถ้าจากการชั่งน้ำหนักนะคะเอเวอเรสเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะประมาณสัก15กรัมถึง25กรัมนะคะถามว่าทำไมมันถึงดูแตกต่างกันมันอาจจะด้วยขนาดเม็ดอะลองดู นี่ค่ะ นี่ด้วยลักษณะขนาดเม็ดที่อาจจะทำให้เวลาตัก มีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับน้ำหนักแต่ถามว่าด้วยปริมาณเฉลี่ยดูไม่ได้ต่างกันนะเพราะฉะนั้นเอเวอเรสถ้าถามพี่เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก15ถึง25 กรัมค่ะต่อ1ช้อนโต๊ะสำหรับอาหารในทุกๆยี่ห้อนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามานับเม็ดกัน เริ่มจากอาหารยี่ห้อแรกก่อนพี่ขอไม่คัดเม็ดเล็กๆออกนะคะเพราะถือว่านี่เป็น defect ปกติของอาหาร เราจะได้รู้ว่า1ช้อนโต๊ะที่เราตักมามันประมาณไหนอ่ะขอนับเม็ดล้วนๆก่อน4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35อันนี้35ที่เป็นเต็มๆนะคะส่วนนี้พี่ก็จะเฉลี่ยๆกันเนาะ36 37 38 39 ประมาณ 40 เม็ดค่ะสำหรับยี่ห้อนี้นะคะ 1 ช้อนโต๊ะ มาต่อไปมาดูยี่ห้อ ที่ 2 กันบ้างค่ะ อันนี้ Selective นะคะ เดี๋ยวเรามานับกัน Selective ไม่ค่อยมีเม็ดแตกเท่าไหร่ ต่อไปมานับกันนะคะ 1 2 3 4 5 8 10 13 15 19 20 23 25 28 30 33 35 40 45 50 53 เม็ดค่ะสำหรับ Selective นะคะ ต่อไปมาดูอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อนี้จะเม็ดเล็กๆ จิ๋วๆหน่อย โดยปกติไซส์เนี้ยค่ะในต่างประเทศอ่ะการอัดเม็ดที่มันเล็กขนาดเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็น baby pellet นะคะก็คืออาหารของเด็กก็คือมันเป็นไซส์เล็กมาก5โอ้โหยากจังอันนี้ เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ9 10เพราะมันไม่เท่ากันเลย12 34 15โอ้โหมันยากมากเลยเนี่ย16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26อันนี้มันยากมากเลย27 28 29 30พี่คร่าวๆนะ31 32 33 34 35อันนี้ขอเป็นแบบสักเม็ดนึงนะ36อันนี้1เม็ด37 38 39อันนี้1เม็ด40 41 42 43 44โอ้ยนับยากมากเลยเพราะเป็นแตกมากเลย45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75โอ้ยยากยากมากเพราะไม่ได้ไม่เท่ากันเลย76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92ตีสัก93 เม็ดนะคะสำหรับยี่ห้อนี้ ถ้าใครชอบนับเม็ดอาหารให้ยี่ห้อนี้อาจจะต้องเลี่ยงไปนะเพราะว่านับยากเหลือเกิน มาค่ะต่อไปยี่ห้อสุดท้ายของ Fairychin เม็ดอวบอิ่มถือขนาดกำลังดีนะคะถืออย่างนี้ คร่าวๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 ตก 35 36 37 38 39 40 อันนี้เป็น2 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 เม็ด มา <sighs> เหนื่อย <laughs> สำหรับอาหารนะคะ1ช้อนโต๊ะเอาเป็นว่าถ้าจะให้เป๊ะหรืออยากจะให้เป๊ะไม่ต้องถึงขนาดนับเม็ดหรอกชั่งเอาก็พอตีซะอยู่ที่ประมาณ 15-25 กรัมก็ตีซะว่า20 กรัมต่ออาหาร1ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับทุกยี่ห้อน่าจะเป็นตัวเลขที่ลงตัวสุดแล้วก็ง่ายสุดค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูหญ้ากันขอเตรียมพื้นที่แป๊บหนึ่งค่ะ มาค่ะกับภารกิจที่2นะคะก็คือหญ้า1กำมือมีกี่กรัมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละกำมือของแต่ละคนเท่ากันไหมหญ้าก็แน่นอนค่ะพี่เตรียมมาทั้ง2อย่างเลยก็คือทั้งทิโมธีนะคะแล้วก็อัลฟาแล้วก็เหมือนเดิมค่ะขอเป็นของ Fairychin เพราะว่าคนอื่นไม่ได้ซื้อโฆษณาของเราเราก็จะต้องขายของตัวเองนะคะก็หญ้าก็เป็นของ Fairychin นะคะของเราเนี่ยจะเป็นพรีเมียมแล้วก็ตัดก้านตัดอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นขนาดมาจากกำลังพอดีนั่นหมายความว่าหญ้า1กำมือในที่นี้ค่ะพี่เทียบกับหญ้า1กำมือของ Fairychin นะคะเพราะเราจะมีการตัดให้มันขนาดพอดีกันอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันค่ะแน่นอนพี่เป็นคนปิดท้ายพอทุกคนถามว่าหญ้า1กำมือของพี่อ่ะคือกี่กรัมเดี๋ยวมาดูคนอื่นก่อนว่าหญ้า1กำมือของทุกคนน่ะคือเท่าไหร่เริ่มจากตากล้องก่อนเลยค่ะไม่เคยเลี้ยงชินไม่รู้เรื่องชินแล้วก็เป็นมือผู้ชายเดี๋ยวก่อนขอ set zero ก่อนนะ เริ่มค่ะนี่คือมือผู้ชายนะคะแล้วก็หญ้า1กำมือของตากล้องคือกี่กำนี่กำมือค่ะ กำมือ มา นี่นะคะหญ้า1กำมือของตากล้องทิโมธีคือ25กรัม มา หญ้า1กำมือของอัลฟาฟาค่ะ หญ้า1กำมือนะคะ นี่ค่ะหญ้า1กำมือของอัลฟาคือ15กรัมนะคะอ่ะมาคนต่อไปค่ะ คนต่อไปเป็นตัวละครลับ เพิ่งจะมาเพราะฉะนั้นก็คือน้องจะยังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าซันนะคะหญ้า1กำมือของซันทิโมธีคือกี่กรัม ปกติเลยอ่ะแล้วก็มาใส่ในนี้ นี่อันนี้คือ1กำมือของซัน นี่นะคะ1กำมือของซันคือ30กรัมนะคะ ต่อไปหญ้า1กำมือของตัวอัลฟาฟาคือกี่กรัม นี่นะคะ1กำมือของอัลฟาของซันคือ40 กรัมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเทียบดูอีกครั้งหนึ่งตอนจบแยกไว้ก่อน ต่อนะคะพอดีเมื่อกี้ลูกค้าเข้าให้รู้กันไปเลยว่านี่คือมือแคชเชียร์ของเราไม่ค่อยได้ให้อาหารไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอยู่มาปีนึงแล้วนะจะผ่านโปรไหมกับการหยิบหญ้าในครั้งนี้มาค่ะคุณเตยค่ะมา เอามา อันนี้1กำมือของเตยสำหรับทิโมธีนะคะ โอเคต่อไปอัลฟาฟาค่ะ นี่1กำมือของเตยสำหรับอัลฟาฟานะคะ โอเคแน่นอนคนนี้ทุกคนรอคอย <laughs> ทุกคนรอคอย1กำมือของชุ่ม สำหรับตัวเดียวนะบอกก่อนสำหรับตัวเดียว1กำมือสำหรับตัวเดียวชุ่มอยู่กับพี่มา15 ปีแล้วให้อาหารด้วยกันมาตลอดเดี๋ยวมาดูสิจะผ่านงานไหม นี่1กำมือของชุ่ม นี่อันนี้1กำมือของชุ่มนะคะสำหรับทิโมธี ต่อไป1กำมือของชุ่มสำหรับอัลฟาฟาโอ้นี่1กำมือของชุ่มสำหรับอัลฟาฟานะคะ โอ้โหเป๊ะ <laughs> นี่เป๊ะนะเนี่ย10 กรัมต่อ10 กรัมเท่ากัน และแน่นอนคนสุดท้ายตัวพี่เองจะผ่านงานไม่ผ่านงานนะคะ หลังจากที่ บอกทุกคนมาอย่างยาวนานว่า1กำมือมันประมาณเท่าไหร่นี่คือ1กำมือของพี่นะคะแรกๆมันมีวิธีการย่าหน่อยหนึ่ง เพื่อที่ว่าเราจะให้หญ้ามันไม่ได้เยอะหรือไม่ได้น้อยจนเกินไปเราก็ต้องเหมือนเนี่ยค่ะจับหญ้าขึ้นมาหน่อย เพราะสังเกตน้องๆแรกๆที่จับเนี่ยด้วยความที่เขาไม่ถนัดและเขาเป็นมือใหม่เวลาเขาจับหญ้าเขาจะจับลงไปเลยแต่สังเกตพี่กับชุ่มจะทำแบบนี้ก่อน เพื่อที่ว่าหญ้า1กำมือเนี่ยมันจะได้ไม่แน่นจนเกินไปนี่แล้วเราก็จะหยิบมา นี่ประมาณ1กำมือของพี่ นี่นะคะนี่คือประมาณ1กำมืออันนี้สำหรับทิโมธี ต่อไป1กำมือสำหรับอัลฟาฟา เทคนิคเดิมเหมือนกันค่ะเราก็จะต้องตะกุยหญ้าขึ้นมาก่อนเพราะบางครั้งหญ้ามันโดนอัดอยู่เนาะในถุงมันอาจจะเยอะมันอาจจะน้อยเกินไป นี่ก็อยู่ที่ประมาณนี้นี่ค่ะแล้วก็หยิบขึ้นมานี่ประมาณนี้นี่คือ1กำมือของพี่นี่คือกำใหญ่นะ นี่ค่ะ นี่ ตอนนี้นะคะเอามา เรียงรายกันเรียบร้อยแล้วเชื่อว่าจากเมื่อกี้ตอนที่หยิบกันนะคะน้องๆน่าจะเห็นภาพพอสมควรแล้วว่า1กำมือจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ซึ่งอันเนี้ยมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนเหมือนกันนะว่าฝั่งนี้ค่ะก็คือจะเป็นของพี่ เริ่มจากของพี่ของชุ่มของเตยนะคะสำหรับฝั่งนี้พี่ชุ่มเตยแล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นของซันแล้วก็จะเป็นของเตอร์เดี๋ยวเริ่มจากของน้องสองคนนี้ก่อนของเตอร์แล้วก็ของซันก่อนอันนี้รู้เลยมือใหม่แน่นอนเหตุผลคือไม่รู้แหละหยิบเยอะไว้ก่อนซึ่งไซส์เนี้ยค่ะก็คือเยอะมากนะสำหรับพี่ไซส์เนี้ยคือให้ได้2มื้อ ไม่ว่าจะเป็นทิโมธีหรืออัลฟาฟาเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นนะคะเข้าใจในมุมของความเป็นมือใหม่ก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเนาะอันนี้ก็คือถ้าพูดอ่ะเนี่ยก็คือ1กำมือเห็นไหมก็ไม่เถียงนะเนี่ยคือ1กำมือ ก็ไม่เถียงนะแต่กำมือมันแน่นมากเลยอ่ะก็คือกลัวว่าเด็กๆจะไม่พอกินไม่พอนู่นนี่นั้นไม่พอเพราะฉะนั้นข้อสรุปของอันนี้นะคะสำหรับน้องที่เพิ่งเคยหยิบหญ้าหรือเป็นมือใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องเบามือลงหน่อยหรือถ้าบังเอิญหยิบไซส์นี้จริงๆอ่ะก็ไม่แปลกใจนะถ้าเด็กจะทิ้งครึ่งหนึ่งแล้วกินไม่หมดอันนี้คือเป็นไซส์ของน้องๆมือใหม่ ส่วนอันนี้เรียกได้ว่าต่อให้เตยจะเพิ่งมาทำงานสักปีหนึ่งแต่เขาก็เคยให้อาหารชินมาเรียบร้อยแล้วล่ะชุ่มนี่ไม่ต้องห่วงพี่นี่ก็แน่นอนเราเลี้ยงของเรากันมานานเพราะฉะนั้นเอเวอเรสต์ของไซส์ตรงนี้ค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ 10-15 กรัมต่อหญ้า1กำมือนะคะอย่างของพี่เนี่ยก็คือกำมือของพี่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก15กรัมนี่ประมาณนี้กำมือของชุ่มนะคะจะอยู่ประมาณสัก10กรัม ถามว่าเด็กๆกินพอไหมจริงๆของชุ่มอ่ะกินพอแต่ไม่มีให้เลือก คือของชุ่มเนี่ย10กรัมเนี่ยพอแต่ไม่พอสำหรับให้เด็กๆเลือกเพราะฉะนั้นชุ่มก็จะ save cost ของการให้หญ้าได้เป็นอย่างดีแต่ของพี่กับเตยเนี่ยจะอยู่ในมุมของ เด็กๆยังมีได้เลือกหญ้าเล็กน้อยแล้วก็ยังมีความอิ่มหนำสำราญได้ในขณะที่มันไม่เยอะจนเกินไป พูดง่ายๆก็คือเอเวอเรสต์หญ้ากำมือหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทิโมธีหรืออัลฟาฟาจะอยู่ที่ประมาณสัก10ถึง15กรัมไม่เกินจากนี้15กรัมเนี่ยคือเยอะละ10ถึง15กรัมจะอยู่ในเกณฑ์ที่หญ้า1กำมือสำหรับน้องชินชิล่า1ตัวค่ะ สุดท้ายนะคะมีน้องที่น่ารักมากๆจากทางบ้านค่ะส่งคลิปมาให้ดูด้วยพูดง่ายๆคือพี่เคยโพสต์เรื่องนี้ลง Facebook ไปแล้วก็มีน้องช่วยแบบพี่พอพี่โพสต์หนูก็อยากรู้ว่ามันกี่กรัมกันแน่เขาก็เลยอัดคลิปส่งมาให้ค่ะว่าอาหาร1ช้อนโต๊ะของเขาคือกี่กรัมแล้วก็หญ้า1กำมือของเขาคือกี่กรัมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจากทางบ้านเนี่ยมันกรัมเท่ากันไหมไปดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ บอกเลยว่าในมุมของพี่อ่ะพี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะต้องทำคลิปการชั่งน้ำหนักหญ้าเลยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อได้รับความคิดเห็นนะคะ หรือว่าคำถามจากน้องๆเข้ามาเนี่ยก็เป็นปกติอยู่แล้วที่เราก็จะพยายามทำคลิปเพื่อที่จะบอกข้อมูลอย่างละเอียดต่อไปนะคะ ก็ฝากไว้เลยถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะให้ทำคลิปอะไรยังไงแบบไหนในมุมไหน ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นคำถามแบบ เฮ้ยไม่ควรถามหรือเปล่าไร้สาระไหมไม่ค่ะ ทุกคำถามเนี่ยมีสาระทั้งหมด เพราะว่าทุกๆท่านที่ดูอยู่นะคะ สามารถดึงนำกลับไปใช้ได้ค่ะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe Fairychin Channel นะคะ แล้วก็ฝากรายการ Fairychin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ